ที่ติดอยู่ที่เสื้อของปังปอน เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม เป็นเข็มยุวทูตลดโลกร้อนคนใหม่นั่นเองที่ได้รับการแต่งตั้งจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้มาประชาสัมพันธ์ตามโรงเรียนถึง หนึ่งร้อย โรงเรียนเลยนะคะ ปังปอนเข้าไปเตรียมตัวก่อนขอเสียงปรบมือให้กับปังปอนอีกครั้งนะคะ เอาชูมือขึ้นมาบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนในช่วงแรกนะคะเอาบ๊ายบายปรบมือดังๆหน่อย
โดยสแน็คแจ็คโกลเด้นแจ็คขนมดีของคนมีสาระ
ตอนประดิษฐ์ของใช้ reuse
เอาละนะ ขอแนะนำสิ่งประดิษฐ์สำหรับอนาคต รถขนส่งอุปกรณ์ เป็นไงถึงกับอึ้งกันไปเลยใช่ไหม
โอเวอร์ไปหรือเปล่า นี่มันรถบังคับติดกระป๋องมากกว่ามั้ง
อุจจาระอุจจาระ
เรื่องแค่นี้ปอนช่วยได้
ยังไงเหรอ
ว้าวสวยกว่าเดิมอีก
ยุ้ยปังปอนนิสัยไม่ดี ให้ใส่รับปอนได้อะจืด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 
ไม่ ใช่นี่คือไม้ไผ่ของอาเล่นกับอ้ว
อะจืด
ฮะนี่คือกล่องใส่โปสการ์ดที่ใส่สุดหรูของแสนดีจ้ะ
ของปอนกระป๋องอเนกประสงค์
สนับสนุนโดยหนังสือการ์ตูนในเครือบรรลือสารเด็กๆรู้จักขายหัวเราะไหมเอ่ย รู้จักหมูหินไหม สามก๊ก รามเกียรติ์ เอาแหละวันนี้พี่หวานจะมาชวนน้องๆให้ปลูกต้นไม้แต่เราจะปลูกต้นไม้กันโดยใช้ กล่องจิ๊กซอว์หกกล่องนะคะปลูกให้เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ ทีมไหนต่อเสร็จก่อน ทีมไหนต่อเสร็จก่อนให้วิ่งมาหาพี่หวาแล้วพูดว่าปังปอนเย่ หนึ่ง สอง เริ่มค่ะ เอาผู้ชายเร็วเสียงดังๆหน่อย ปรบมือปรบมือ เอาแหละไปแล้วสองเพลงสองเพลงนะต่อให้เป็นรูปต้นไม้นะเริ่มค่ะ อ้าวเย่ผู้หญิงสู้สู้ผู้ชายสู้สู้ผู้หญิงสู้สู้ผู้ชายสู้สู้ เร็วค่ะมีแค่สามเพลงเท่านั้น ภาพนี้ภาพนี้ดูสิดูสิเร็วค่ะเร็วค่ะโอ้โหผู้หญิงใกล้แล้วเร็วครับผู้ชายเร็วเร็ว อ้าวค้างไว้ โอ้โหเดี๋ยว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 ให้หายใจกันก่อน เย้ เรียบร้อยหมดเวลา อ่ะ ภาพต่อเสร็จเเรียบร้อยแบบนี้ เอ้านั่งลง แม่เก่งมากๆเก่งมากๆเลยนะคะผู้ชายจ๋าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าพี่หวาจะไม่มีการตัดสินให้ทีมไหนแพ้หรือชนะเพราะพี่หวามารณรงค์ให้น้องๆร่วมกันปลูกต้นไม้นะคะเพราะฉะนั้นของรางวัลเนี่ยสนับสนุนโดยบริษัทนะคะวิทิตาซึ่งเป็นบริษัทในเครือของสำนักพิมพ์บรรลือสารนั่นเองนะคะจะมอบการ์ตูนมหาสนุกให้คนละหนึ่งเล่มนะคะเอารับไปเลยขอเสียงปรบมือให้ด้วย สำคัญมากๆนะคะช่วยดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ช่วยทำให้โลกร้อนน้อยลง
นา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 
เอาโบกมือขึ้นมาทุกคน เย้ อย่าลืมนะคะการปลูกต้นไม้นั้นมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ปังปอนใช้วิธีไหนส่วนตัวแล้วใช้วิธีอะไรในการช่วยลดโลกร้อน เขาทำอะไรจ๊ะเด็กๆปลูกต้นไม้ส่วนแสนดีใช้วิธีไหนเอ่ย ขี่จักรยานไปโรงเรียนไหนคนไหนขี่จักรยานมาโรงเรียนบ้างยกมือพี่หวาดำเนินกิจกรรมมาในช่วงสุดท้ายนี้แล้วนะคะปังปอนได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ มามอบหนังสือหยุดโลกร้อน แปดสิบ วิธีให้ทางโรงเรียนทั้งหมด ห้า เล่มนะคะพี่หวาขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ก่อนนะคะพี่เปิ้ลถือไว้หยุดโลกร้อนด้วยชีวิตที่พอเพียง แปดสิบ วิธีในนี้มีความรู้มากมายเลยนะจ๊ะเด็กๆจ๋าเราไปอ่านกันดูเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวของพวกเรามากๆที่เราจะสามารถช่วยกันลดโลกร้อนนั้นได้นะคะและปังปอนก็ได้รับเกียรติจากกรมป่าไม้นะคะให้เป็นตัวแทนของกรมป่าไม้จะมามอบต้นไม้ทั้งหมด ยี่สิบ ต้นให้กับทางโรงเรียนในโอกาสนี้นะคะพี่หวาปังปอนแสนดีซึ่งเป็นตัวแทนจากบริษัทวิทิตานะคะมาทำกิจกรรมลดโลกร้อนให้กับน้องๆต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะที่เปิดโอกาสให้เข้ามาทำกิจกรรมในวันนี้นะคะและที่ขาดไม่ได้คือน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะขึ้นรับมอบของที่ระลึกจากทางบริษัทค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ตลาดตะโกงอากาศมันก็เป็นพิษเราเราจะทำยังไงล่ะ นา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  ฝนก็ไม่เคยตกถึงทุ่งถึงทกไปไหนไม่ถูกฉะนั้นช่วยกันปลูกช่วยกันปลูกเอาไว้สักนิดก็น่าจะปลูกสักหน่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยทำให้
ในนามของตัวแทนโรงเรียนมินบุรีศึกษานะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ โครงการดีๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะนำข้อคิดในวันนี้นะคะ ไปช่วยกันประหยัดลดภาวะ โลกร้อนนะคะ นักเรียนคะกล่าวขอบคุณพร้อมกันค่ะ
ตะวันเพิ่งจะคล้อยเคลื่อนเหมือนจะยิ้มมา รุ่ง อยู่ที่ขอบฟ้า หันซ้ายได้หุ่นใหม่ แมงปอ ต่างก็ล้อเล่น เย็น ลมชื่นใจ นกเจ้าบินไป ไหน แวะ มาก่อนสิ Sunshine Day พวกเราเฮฮา วันเวลาแส